สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ centara Korat ค่ะ ตอนนี้เป็นบรรยากาศการเช็คอินนะคะ นี่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นห้องนอนนะคะ เป็นไงบ้างคะ บรรยากาศก็ดึกแล้วค่ะ ตอนนี้มาถึงเที่ยงคืนกว่านะคะ แต่มีพนักงานต้อนรับอยู่ค่ะ บรรยากาศเงียบสงบดีมากเลยค่ะ เราอยู่ชั้น 14 นะคะ ขึ้นลิฟต์มาแล้วค่ะ ไปทางไหนคะเนี่ย ซ้ายหรือขวา
1 4 1 3
เรามาดูในห้องกันนะคะ ห้องเป็นไงบ้างคะ สวยงามมาก โทนสีดูสบายตามากเลยค่ะ ตรงนี้จะมีที่นอนอีกหนึ่งที่นะคะ เอาไว้นอนชมวิวได้เลยสบายเลยค่ะ ก็จะมีโต๊ะนะคะ มีตู้เย็น น้ำค่ะ เราไปดูในห้องน้ำกันบ้างนะคะ อันนี้เป็นห้องอาบน้ำนะคะ กว้างขวางระดับหนึ่งเลยค่ะ วัสดุอุปกรณ์สวยงามมากเลยค่ะ บรรยากาศข้างนอกเป็นไงบ้างคะ ว้าว นอนชมวิวสวยๆได้เลยค่ะ คืนนี้นอนก่อนนะคะ บ๊ายบาย